กล้องแปดอันเฮ้ย อีหยังอยู่ในผม เฮ้ยเฮ้ยลุกลุกลิกลิกอยู่นี่ โอ้โห หนูครับหนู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  ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม อืม ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ นี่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  โอ้ โอ้โห สวยเหลือเกินแม่เจ้า สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วกับจอมยุทธเสี่ยวหลงเป่า และช่องกองปราบปลาชาแนล มื้อนี้ เฮามายามบ่วง หนูพุก มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้ยักโต สิได้พ่อแล้ว เศร้าแล้วเพี้ยนบ่ ฝาก กดติดตามฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อช่องกองปลาปลาขอบคุณครับไปเฮาไปเบิ่งบ่วงกัน กล้องแปดอันเฮ้ย อีหยังอยู่ในผม เฮ้ยเฮ้ยลุกลุกลิกลิกอยู่นี่ โอ้โห หนูครับหนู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  ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม อืม ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ นี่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  โอ้ โอ้โห สวยเหลือเกินแม่เจ้า แต้มแรกที่ต้องการ น่าเจ้า อุ้ยทางแบบแปลน มันจะเที่ยวดีขึ้นยังนี่ อืม มาแล้วครับหนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวตัวใหญ่พร้อมเลยครับ นี่มันตัวน้อย โอ้โห งูตัวนี้แบบนี้ใหญ่ๆอีดี ปาด เดี๋ยวไม่เบิ่งเดี๋ยวไม่เบิ่ง โอ้โห น็อกแล้วครับ โอ้ย เบิ่งหางมัน นิ้วสี่หนึ่งพอดีหาง โอ้ย สุดยอดสุดยอด นะ ใหญ่บ่ใหญ่ก็จนวัน ปานจอนฟอดเอาโลด โอ้ย ยุกยุกแล้วครับยุกยุกแล้วครับ เอาแล้ว หยุดหยุดหยุด ข้าล้อมเจ้าไว้หมดแล้ว เจ้าหนูน้อย อย่าติงอย่าติงอย่าติง ล้อมไว้แล้ว หยุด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  ยังว่าอย่าติงล้อมไว้แล้วล้อมไว้แล้ว นี่ ไปได้ยังไงเดี๋ยวนี้ โอ้ยหยุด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  หยุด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  แป๊บเดียวแป๊บเดียว ล้อมไว้หมดแล้วสิไปได้จังได <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม ไปจนถึงหลังสุดท้าย โอ้ยถึงในแม่หลังสุดท้ายก็ได้ หลังสุดท้ายก็บ่ถือก็บ่ถือ ทุ่งนารอบหม่องที่เฮาห่างหนูอยู่นี่ ลักษณะภูมิประเทศนี่กะ เป็นหน้าห่างหน้าเหีย หน้าห่างหน้าเหียคือหน้าที่ว่ามีคนเห็ดคนทำครับ หมายถึงว่านาที่ไม่มีใครทำเขาก็เลยเอื่นหน้าห่างครับตามภาษาของภาคอีสานเนาะ และ ที่เด็ดของเพิ่นก็คือผักกระแยงครับผักกระแยงหน้า ทงนี้ผักกระแยงหน้าหลายครับผม เบื้องนี้ ผักกระแยงหน้านี่สิหอมกว่าผักกระแยงในตลาดด้วยครับเด้อ ที่ต่างกันแน่ใบกะทิน้อยๆจะหอมกว่ากันหลาย มันที่ละป้านี่มีแต่ผักกระแยงไว้เลยครับนี่ และที่เด็ดของเพิ่นก็คือ นี่เขาเอิ้นว่าเถียงนาซีได้ยินแต่น้ำเพลงนะ อันนี้ของแท้เลยครับ เถียงนาซีแท้ เซ่หมายถึงว่ามันเอียงครับเถียงนาเอียง นี่เอียงครับ คนรักจากไปก็เถียงนาก็เอียงคือเพิ่นว่านั่นน่ะ เบิ่งเด้อว่ามันทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> แจ๋วอะ จักหน่อยก็สิมีควายปลาลงมา กินหญ้าละจักหน่อยนี่ ครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมาน ได้เหลือกินพุ่นละมื้อนี้ อย่าลืม กดติดตามด้วยครับ กดแชร์ กด subscribe ให้นำแน่ช่องกองปราบปลา วันนี้เขาก็เข้าสู่ฤดูแล้งแบบเต็มโต หากบหาเขียดแล้วบัดนี้ หาไต่เขียด หาไต่กิเลสได้บัด อ่า จากกันครับ สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ